บุกโรงงาน เจ๊อาร์ ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บริษัทของพี่อาร์เป็นที่เรียบร้อยนะคะต้องบอกก่อนว่าเผื่อใครที่ไม่รู้นะคะว่าโรงงานพี่อาร์เนี่ยอยู่แถวย่านลาดกระบังค่ะอยู่บนพื้นที่ สามสิบ ไร่ก็จะมีตึกที่เป็นส่วนของตึกออฟฟิศนะคะแล้วก็จะมีส่วนของโรงงานแล้วก็จะมีส่วนคลังสินค้านะคะแล้วก็จะมีพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยดูพอเปิดประตูเข้ามาปุ๊บนะคะ outstanding เลยแล้วก็ต้องเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ทุกคนมาก็จะอ่ะมาสวัสดีค่ะนิดนึงนะคะแล้วก็มาเจอ information ของเรานะคะอยู่ตรงนี้นะคะณวันนี้พี่อารู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงสมัยก่อนเราอยากแบบทำให้มันดูสวยดูแบบวินเทจแต่ตอนนี้มีความรู้สึกอยากทำออฟฟิศเป็นสไตล์แบบมินิมอลและได้ฤกษ์งามยามดีเพราะว่าตอนนี้ผนงผนังก็เริ่มลอกแล้วทุกคน <laughs> มันก็คงเริ่มจะถึงเวลาแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีฤกษ์งามยามดีจะต้องปรับปรุงออฟฟิศแต่ยังไม่รู้ว่าแผนจะเป็นเมื่อไหร่ไว้ค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะคะพอเข้ามาปุ๊บเราก็จะมาสแกนนิ้วกันนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าพี่อาสแกนไหมพี่อาไม่ได้สแกนนะจะเป็นพนักงานมาสแกนกันตรงนี้นะคะซึ่งเราจะมีระบบสแกนนิ้วด้วยและเป็นสแกนใบหน้านะคะอ่า ตอนนี้เรามีทั้งหมด สอง บริษัทค่ะ บริษัทหนึ่ง The Natural Beauty and Cosmetic เนี่ยจะเป็นโรงงานผลิตสกินแคร์นะคะ บริษัทหนึ่งนะคะจะชื่อ Diary Group สองพันจำกัดนะคะ บริษัทนี้ก็จะทำเป็น trading นะคะ ก็คือจะมีแบรนด์นะคะเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นแบรนด์ฟาเกอร์พักแฮเบซี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น distributor ของเลอสกินด้วย จริงๆเราก็มีหลากหลายแบรนด์ทั่วแต่เอาหลักๆประมาณนี้ก่อนนะคะ